ไฟห้อยระย้าที่ยาวที่สุดต้องเป็นเส้นนี้เลยค่ะ ความยาว 12 เมตร มี 30 หลอด มีหลอดให้เลือก 2 แบบ S14A จะเป็นหลอดใสๆโชว์ไส้หลอดค่ะ ส่วน S14B จะเป็นหลอดริ้วแบบนี้ค่ะ บางทีก็เลือกลำบากนะคะ เพราะว่าเขาสวยทั้ง 2 แบบเลยค่ะ แผงโซลาร์เซลล์ไซส์ใหญ่เลย ถ้าเป็นตัว 10 เมตร แบตเตอรี่ 10,000 มิลลิแอมป์สามารถแยกแผงชาร์จได้ค่ะ อย่าลืมกดเปิดที่แผงก่อนค่อยใช้รีโมทนะคะ มาดูความสวยของเขากันค่ะ ว่าตอนที่ไฟติดแล้วเป็นยังไง นี่คือ S14A นะคะ โชว์ไส้หลอดใสๆวิ้งๆสวยๆแบบนี้ค่ะ ส่วน S14B นะคะ แสงเขาจะมีความฟุ้งๆค่ะ แต่ความสว่างนี่คือทั้งสองแบบเนี่ยไม่แพ้กันเลย สว่างเหมือนกันเลย แล้วโหมดการใช้งานก็เหมือนกันทุกอย่างเลย ควบคุมทุกอย่างที่รีโมทนะคะ เป็นไฟกระพริบได้ 3 สเต็ป กระพริบช้าๆ กระพริบเร็วขึ้น แล้วก็กระพริบรัวๆค่ะ แล้วก็ลดแสงเพิ่มแสงได้ ตั้งเวลาปิดได้ 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง หรือถ้ากดปุ่มออโต้จะทำงานอัตโนมัติ มืดปุ๊บติดเอง แล้วก็สว่างถึงเช้า ถ้าแบตเตอรี่เต็มนะคะ ทั้งสวยทั้งสว่างขนาดนี้เอาไปประดับสวนประดับที่บ้านนะคะ รับรองว่าเราต้องไม่อยากออกจากบ้านแน่นอนค่ะ